นิทานอีสปเรื่องแมวกับม้าศึก ณ เมืองแห่งหนึ่ง เช้าวันนี้มีแมวตัวหนึ่ง เห็นม้าศึกเดินทางเข้ามาในตัวเมือง และมันก็รู้สึกประทับใจเจ้าม้าศึกยิ่งนัก เจ้าแมวคิดว่า ม้าศึกช่างดูกล้าหาญและสง่างาม และเจ้าแมวเองนั้นก็รู้สึกถูกใจกระพวนซึ่งแขวนอยู่ที่คอของเจ้าม้าศึกเหลือเกิน เจ้าแมวตัดสินใจจะแขวนกระพวนประดับไว้ที่คอบ้าง เพื่อหวังข่มขู่ขวัญพวกหนู เจ้าแมวจึงไปขอแบ่งกระพวนจากม้าศึกมาลูกหนึ่ง และรีบร้อยกระพวนลูกนั้นใส่ไว้ที่คอของตนเอง เสร็จแล้วเจ้าแมวก็เดินกลับเข้าไปในบ้านอย่างงดงาม ราวกับขุนศึกผู้กล้าหาญ พร้อมกับเสียงกระพวนที่ดังกังวาน พวกหนูสังเกตเห็นว่าแมวที่บ้านหลังนี้ผูกกระพวนไว้ที่คอ โดยกระพวนนั้นเป็นเครื่องช่วยเตือนให้พวกหนูรู้ตัวก่อนเมื่อตอนที่เจ้าแมวกำลังมาใกล้ หนูตัวหนึ่งจึงกล่าวกับเพื่อนๆของมันว่า ดูเจ้าแมวนั่นสิ มันนึกว่าตัวเองเป็นเหมือนม้าศึกที่เก่งกาจ และไม่รู้เลยว่ากระพวนนั้นเป็นเครื่องเตือนภัยให้พวกเราหนีมันได้ทัน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การที่เราพยายามทำตัวให้เหมือนกับผู้อื่น โดยไม่เข้าใจความหมายหรือความสามารถที่แท้จริงของสิ่งนั้น อาจทำให้เราเข้าใจผิดเกี่ยวกับตัวเองและสถานการณ์รอบตัว นิทานอีสปเรื่องเด็กชายกับหวี ในวันเกิดของเด็กชายคนหนึ่ง แม่ของเขาได้ซื้อหวีให้เป็นของขวัญ เขาจึงทะนุถนอมหวีอันนั้นเป็นอย่างมาก และไม่ยอมให้มันอยู่ห่างจากตัวเขาเลย เด็กชายยังคิดว่าหวีนี้เป็นหวีมหัศจรรย์ เพราะทุกครั้งที่เขาหวีผม หวีนี้ก็ไม่เคยดึงผมของเขาให้หลุดออกมาเลย แม้แต่เส้นเดียว วันหนึ่ง เด็กชายออกไปเที่ยวเล่นนอกบ้าน ทันใดนั้นก็เกิดฝนพายุตกหนัก และเขากลับลืมหวีไว้ที่บ้าน ลมพายุได้พัดผมของเขาจนพันกันยุ่งเหยิง เมื่อเด็กชายกลับถึงบ้าน เขาใช้หวีอันเดิมหวีผม หากแต่ครั้งนี้ หวีนั้นกลับทำให้ผมของเขาหลุดร่วงออกมาหลายเส้น เขาจึงโมโหและสบถออกไปว่า เจ้าหวีใจร้าย ทำไมถึงแกล้งข้าแบบนี้ เจ้าหวีจึงตอบว่า ข้าทำหน้าที่เช่นเดิม ผิดที่เจ้าปล่อยให้ผมเปียกโชกและพันกัน ตอนนี้คงไม่มีหวีเล่มไหนในโลกที่จะช่วยเจ้าได้หรอก เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สิ่งของหรืออุปกรณ์ใดๆ ย่อมมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อเราใช้งานมันในสภาพที่เหมาะสม และดูแลรักษาให้ดี หากเราปล่อยปละละเลย หรือไม่ใช้สิ่งของนั้นอย่างถูกวิธี เมื่อถึงเวลาที่ต้องการใช้งานจริง สิ่งของนั้นอาจไม่สามารถช่วยเราได้ หรือทำให้เกิดปัญหาแทน การตำหนิสิ่งของภายนอก เป็นการมองข้ามความรับผิดชอบของตัวเอง นิทานอีสปเรื่อง สุนัขจิ้งจอกขายเนื้อ ณ หมู่บ้านสัตว์ป่าแห่งหนึ่ง มีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง เปิดร้านขายเนื้ออยู่สุดทางของถนน สัตว์ป่าต่างๆในหมู่บ้าน ต่างก็ชอบมาซื้อเนื้อจากร้านของมัน วันหนึ่ง มีแมวมาซื้อเนื้อที่ร้านค้านี้ และกล่าวว่า ข้าอยากได้เนื้อแกะชิ้นเล็กๆ สุนัขจิ้งจอกจึงตอบไปว่า เจ้าเป็นแค่แมว ข้าว่าเจ้าไปไล่จับหนูกินดีกว่า แล้วสุนัขจิ้งจอกก็ไม่ขายเนื้อแกะให้แมว วันต่อมา มีสุนัขมาขอซื้อเนื้อกวาง สุนัขจิ้งจอกรู้สึกไม่พอใจ และขว้างกระดูกใส่พร้อมกับพูดว่า สุนัขธรรมดาอย่างเจ้า เอากระดูกไปแทะก็พอ วันต่อมา เสือโคร่งแวะมาที่ร้านและเอ่ยถามว่า ข้าต้องการเนื้อสันในของหมูป่า เจ้ามีขายบ้างไหม สุนัขจิ้งจอกโค้งคำนับให้อย่างเคารพยำเกรง และตอบกลับไปว่า ข้ามีเนื้อชั้นเยี่ยมมากมายหลายชนิด หากท่านต้องการ ข้าจะนำไปส่งให้ท่านถึงบ้านเลยทีเดียว เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าลำเอียงหรือเลือกปฏิบัติผู้อื่น ควรปฏิบัติต่อทุกคนอย่างยุติธรรม และเท่าเทียมกัน
หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่องmamemi และมิ้มก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ